เอา ในเมื่อการลงตรวจแปลงเขาจะไม่มีการข่มขู่ใดๆทั้งสิ้นปั๊บไปแล้ว โอ้พี่ครับนะอ้าววันนี้นะครับนะ เออเราลงพื้นที่ในครั้งนี้นะครับนะอ่าอ้าวแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยนะอ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ อ้าว อ่าแต่ละหน่วยนะครับผมขอนะครับหน่วยละสองนายนะครับเพื่อนับพันธุ์พืชนะครับนะแล้วสิ่งที่สำคัญอย่าเหยียบ อ่าอย่าเหยียบพืชทรัพย์สินของเขาเสียหายนะ อ่าอ่า ใครเจ้าของที่ดินมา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 ชี้จุดมาชี้จุดอ่า หนูค่ะหนูค่ะหนูหนูเองค่ะหนูเอง หนูเองอันนั้นรับสารภาพ ตรงไหนตรงไหนตรงไหนชี้พี่พี่ชี้จุดครับอ่าชี้จุดนี่อ่าตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะหลักปูนนี่ค่ะหลักปูนนี่ค่ะเนี่ยก็ส่งไปนี่นะคะตามหลักเลยค่ะตามหลักเลยค่ะ เอ่อพี่ครับผมขอถามนะครับอ่า ทุเรียนพันธุ์อะไรครับพี่ทุเรียนพันธุ์อะไรครับอ่าทุเรียนพันธุ์อะไรพี่ อ่า หมอนทองค่ะ ก็เอ่อ เอฟ ซี ส่งมาให้ปลูกค่ะพี่ อ่ามา เอฟ ซี ส่งมาให้หนูปลูกค่ะพี่กุ๊กกี้ไปดิอ่านะ เอฟ ซี ส่งมาให้หนูปลูกค่ะน่าจะเป็นพันธุ์ระยะสั้นหรือเปล่าค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้อะไรเนาะก็ท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะพูดจาดี พูดจาดีอ่ะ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  อ่าโอ้หวายหวายพันธุ์อะไรพี่เออหวายพันธุ์อะไรโอ้สวย น้ำขาวค่ะโอ้น้ำขาวเลยเหรอพี่ น้ำขาว แล้วก็จะถามว่าโอ้ยน้ำขาวแต่คนปลูกทำไมมันเละจังจะถาม อ๋อก็จะถามเนี่ยนั้นเลยแต่หัวร้อนแล้วบัดนี้ เออนะ มันเป็นตั้งสั้นได้พี่แมววันนี้ แล้ววันนี้ ข้าวโอ้สวยจังพี่ข้าวนี่พันอะไร ยิ้มแล้ววันนี้เป็นไงพวกมึงเป็นไงพวกมึงอ่าเห็นว่าเขายิ้มนี่โอ้รอดอีกแล้วกูรอดอีกแล้วพันธิวา เห็นเขายิ้มรอดอีกแล้วกูเป็นเรเป็นไงพวกมึงเย่อเย้ยกูอีกผ่านอีหาต่ำนี่ก็ได้ เออตกจากหลังคาบอก อะไรพี่แมวสวัสดีครับ เออแล้วมาเยอะๆกูอีกวันนี้เออก็ขอหกค่ะก็ขอไปไม่ได้เกี่ยว แล้ววันนี้ครับอืมอ้าวอ้าวตรงไหนตรงไหนพี่วันนี้ป้าน้ำเลยแม่ก็โบเว้นครับวันนี้มนไปข้อความ
ย้านบ่ได้บ่
ญาติมันแว่งเด้ครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้โอ้กูได้แน่นอน ยิ่งดีใจเข้าไปอีกจะเหยียบทรัพย์สินของเขาเสียหายนะมัน เองยิ้มบ่หุบเลยบัดนี้
ไปได้ไปได้
โอ้เป็นได้เป็นได้เป็นได้พวกมึงเป็นไงเป็นไงมัน
<laughs> ทรัพย์สินของกู
เยอะๆกูยัง อย่าทรัพย์สินของพวกมึงอย่าเหยียบนะเห็นไหมน่ะเจ้าหน้าที่ว่ายังไงบ่นว่าเออเออมึงเมาเลยว่าบ่ว่าแต่กะยากูบ่เหยียบดอกโอ้กบ
เดี๋ยว ช็อตนี้ช็อต
เออ <coughs>
ช็อตนี้นะมันมีคนกังวลใจผู้ร้องกับผู้
เออ <coughs>
ผู้ไปทำข่าวอ่ะ
เออ
เฮ้ยสินาหงายกับคือสินาหงายขึ้นหลบก่อนก่อนบัว
อืม ได้ครับพี่น้องให้ดีได้นะ
อ่ะ <laughs> แต่ละคน
อืมแต่ละคนแต่ละคนเราก็มั่นใจแล้ววันนั้นนะมั่นใจแล้ว
เรามั่นใจแล้ว
อืม
อีอีบุญมีปากกายางไปน้ำเด้ตอนแรก
อืม อีฮานี่ก็โลโลถอยๆบัดนี้ <laughs> ไปแล้วครับวันนี้เออ พี่อ่าเดินเดินเดินตรงไปใช่ไหมค่ะตรงไปเลยค่ะ ป้าน้ำเลยแมวกับโบเว่นครับวันนี้มนไปเขาความจะบ่ได้กินปัจจิเลี้ยวมาทางมันเป็นปัจจันบ่ได้นะ
อาจารย์เขาบอกวัดเชิงไง
อย่ามันแหว่งมันได้อย่ามันบ่ซึ้งนะอย่าบ่เป็นสาก ป้าน้ำนี่มนเข้าไปความความแล้วบริยานจากเม็ดเลยค่ะ <laughs> ปัจจิย่างไปบัดนี้อย่ามันแหว่งเด้ครับมันสิอ้อมเนี่ยมันสิขาดต้องเลยบัดนี้ อ่ะมันเซิงไปแบบนี้เลยครับโบโบโอ้แน่นอนเนาะมึงเนาะบ้าน้ำด้วยแมวก็มนเข้าไปเลยแล้วปัดนี้เพราะอะไรครับอืม พอเราได้สิทธิ์แล้วผมว่าเราได้สิทธิ์แล้วต้องต้องได้สิทธิ์มันตรงไปเลย <laughs> เออไม่ได้มีการข่มขู่ไม่ได้มีการคุกคามใดๆทั้งสิ้นเลย วันนั้นนะ อันนี้แหละครับจิตวิทยาในการถาม ผมรู้ว่าโอ้สมกับที่เรียนสูง ถึงกับเป็นผู้นำคน
เอาเขาน่ะชำนาญการเขาเป็น
เออ นะ <coughs>
เป็นอันปฏิบัติการพิเศษไอ้ตั้มเขาทำเรื่องนี้โดยตรง
เออนั่นแหละ <coughs> เขาทำเรื่องนี้โดยตรง ไม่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 
เขาเป็นหน่วยเฉพาะกิจเขา
ไม่ใช่แบบหน่วยกำลังกาลาดเนี่ยข่มขู่อย่างนั้นไม่รอดแน่อย่างนั้นคุณกระทำความผิดนะ
โอ้ยยิ่งอันยิ่งอัน
เออ นะ
เขาเรียกอะไรพนักงานที่ที่ต่ำๆลงมายิ่ง
<coughs> เออ
ใช้แต่อำนาจ
ครับผมใช้แต่อำนาจใช้แต่อำนาจใหญ่
คืออำนาจอำนาจใหญ่ขนาดเออ
อันนี้มันต่างกันเลยนะมันต่างกันอ้าวกดไลค์ด้วยนะครับ
ใส่เสียงคม เออ
กดไลค์ดันๆหนึ่งพันไลค์นะ ใช้แต่เสียงข่มแต่อันนี้ไม่มีเลย ไม่มีเลย การพูดจาการหัวเราะ เห็นไหมครับ การสืบวันนั้นที่บ้านผู้ใหญ่ ในนิทานเรื่องนี้นะ
เนี่ยอี
เออ
อีบุญบ่มีย่านขนาดมือนั้น
เออ เออ เป็นระยานแล้วบัดนี้
มันย่านหงายมันย่านเงิบเงิบเด้
อืม
ย่านย่านเพื่อนรักมันโดนตอน
นะอาจารย์เพื่อนประดนกัด
อ่า ย่านเพื่อนมันโดน
อ่ากัดแขวยุ่มหีอยู่แล้วบัดนี้ครับ ยุ่มแย่ยุ่มแย่ได้หีบัด
ไฟเสบียงเนี่ยอีบุญบ่มี
ว่าจะเบียงอีบุญบ่มี
มามากูไปซื้อให้กูไปซื้อนั่งไป้นี่
อืม เอ ยเพิ่นกันเพิ่นกันนั่งไปยุ่มแย่ปกติเพิ่นมันนี่ปากบ่ปากบ่ตียุ่มแย่ยุ่มแย่หีบัด โอ้โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาถามนั่นนั่นเนาะเขาเขาเป็นญาติส่วนไหนกันเนาะ ทางทางพ่อคือทางแม่เนาะ ทางทางแม่แล้วเนาะไอ้ต่อเนาะ สรุปแล้วสรุปแล้วผมหมอดูหรือเปล่าครับ เกาหัวเลยมัน กูว่าเลยกูอยากหัวดังๆยุกก็จะอายคนครับอยากอายเพื่อนนะ
ท่าน
กูอดเอาเสียมึงนั่นน่ะ
ท่านก็เขาเรียกว่าให้อิสระในการตอบให้
นะ ให้อิสระกันในการตอบเขานี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี คุณตอบเองแต่วันนั้นนะจะพูดให้ฟัง วันนั้นมันจะมีอะไรครับพนักงานนะทำคลิปไว้ด้วยนะบันทึกวิดีโอไว้ด้วย
เขาเขามาเป็นทีมอ่ะเขาเขาทำทีม
แล้วจะมีการแยกสอบนะนะอืมนะครับ หัวหน้านี่จะสอบอะไรครับโพนปวกครับเจ้าของเดิม <laughs> แล้วอีหยอกเน่านะครับคืนท่านนิติกรเป็นคนสอบวันนั้น <laughs> อ่านะครับห่างกันพูดยังเอิญถามกันครับพี่น้อง <laughs> สรุปแล้วไม่ได้ถามกันเรื่องนี้ตีเฮ้อ อ๋อไม่ได้เตรียมกันเนาะเรื่องนี้เนาะ <laughs> เอาก็เป็นญาติกันเนาะก็ไม่ได้เตรียมกันให้มันดีๆก่อน <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะเออเงาไก่ปะไดขนาดเขาสอบได้เลยนะ เออสอบปดีมีนี่ไปบ่รอดครับ <laughs> แล้วไปบ่รอดครับไปบ่ได้บัดเอิ้นถามกันเนาะเป็นจังไดเอาเป็นญาติส่วนไหนกันอันนี้ก็รู้แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาไม่ได้โง่นะ
อีเจ้าของเก่าอ่ะฐานหลอกกันบ้านนี่
<laughs> ถ้ารอการบ้านครับวันนี้แล้วไปขึ้นศาลแล้วครับพี่น้องมันจะเป็นยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้นที
<laughs> ตอบจังได บ่แม่นบ่หันมาถามกันอีก
เออถ้าขึ้นศาลแล้วบัดนี้อ้าวพี่น้องแค่นี้ก็ฮาแล้วครับขึ้นศาลมันจะไรบัดนี้โอ้ยแมงเมาครับพี่น้อง <laughs> ขึ้นศาลจะเป็นยังไงครับรอดูความฮาได้เลยครับผม <laughs> รอดูความฮาได้เลยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ โอ้ยนะครับเนาะเขาลงไปจากรอบว่ามื้อนั้นเหรอ
หึ
เออมามา
ลงไปไหน
ลงไปนั่นสวนนั่นน่ะเนาะสวนหวายนั่นสองเทื่อได้เนาะมัน ไปแล้วก็ลบไม้นี่แล้วก็ลงไปอีกบ่เฮ้ยไหนวะ เออจื้อบ่ได้เลยเนาะ
ไปอันไหน
เออลงไปสวนหวายนั่นเนาะ
อ๋อตอนแรกนะคะอ่าท่านอ่ะเตรียมเตรียมเตรียมอันการอยู่ข้างบนกับที่บ้านผู้นำใช่ไหมเราก็ไปรอที่นู่นก่อน
อืม อืม อืมไปรอที่นู่นเนาะ
อืมทีนี้เขาก็เอ่อ เราก็ขึ้นมาขึ้นมาอืมขึ้นมาแล้วก็มีคำสั่ง
ขึ้นมา
ให้ไปอีก
อืม อืมไปอีกเนาะ
เราก็จะถึงได้ไปแล้วก็ทีนี้ก็พอ
อืม <coughs>
ตอนมาก็
อืม
ตอนลงไปแล้วก็ก็ก็ทำอ่าเขียน บทสรุปในการลงตรวจพื้นที่
โอ้ครับผมนะก็ มีการอ่านมีอะไรเนาะนิติกรอ่านให้ฟังเนาะอยู่บ้าน
อืม
บ้านน้องคนที่เจ้าของเดิมนะนะบ้านน้องที่เจ้าของเดิม
อืม บ้านคาเฟ่อะ
เออบ้านคาเฟ่ที่อะไรนะที่ มันก็จะมีผู้นำเนาะ หน่วยงานแต่ละหน่วยงานนะที่เซ็นวันนั้นใช่ไหม
ใช่ ก่อนที่จะลง
ผู้นำท้องถิ่น
<coughs> ก่อนจะลงพื้นที่อ่ะพอนัดเจอเราเสร็จแล้วใช่ไหมท่านก็จะท่านก็บอกว่า
อืม <coughs>
อ่า เดี๋ยวจะอ่าแจ้งไปทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาอ่าร่วมกันอ่าลงตรวจสอบพื้นที่
อืม ครับผมนะอืม
อืม แล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนั้นไง
ใช่
มันจะเจ็ดแปดหน่วยอะเนาะเออที่ที่มันเกี่ยวข้องอ่ะ
อืมมันเยอะขนาดนั้น
อืมที่
มันเยอะมันเยอะ